มาทำไข่ยางมะตูมในกระบอกน้ำร้อนกันนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่มีเวลากดน้ำร้อนหรือใส่น้ำร้อนลงไปในกระบอกพร้อมไข่ก็จะได้ไข่ยางมะตูมอร่อยๆแบบนี้แล้วค่ะวิธีนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับท่านที่กำลังเดินทางไม่ว่าจะไปเรียนหรือไปทำงานนะคะ ล้างไข่ให้สะอาดแล้วนำมาเรียงใส่กระบอกน้ำร้อน เรียงไข่เบาๆนะคะระวังไข่กระทบกันแตก เติมน้ำร้อนลงไปให้ท่วมไข่จะเป็นน้ำเดือดแบบนี้หรือจะเป็นน้ำในกระติกน้ำร้อนที่เราชงกาแฟก็ได้นะคะ ตอนที่เทน้ำร้อนลงไปก็เทลงด้านข้างอย่าให้โดนไข่ตรงๆเทเบาๆนะคะระวังไข่จะแตก ถ้าเป็นน้ำร้อนๆแบบนี้ใช้เวลาที่ สิบสองถึงสิบสาม นาทีก็จะได้ไข่ยางมะตูมแต่ถ้าเป็นน้ำจากกระติกน้ำร้อนก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถ้าไม่กำหนดเวลาเราก็จะได้ทานไข่ต้มแบบง่ายๆแล้วนะคะวิธีนี้สะดวกมากๆเลยค่ะและนี่ยายแต้วแช่ไข่ในน้ำร้อนที่เราต้ม สิบสาม นาที หน้าตาก็คล้ายๆไข่ออนเซนอยู่นะคะไข่แดงเป็นยางมะตูมอร่อยมันลื่นคอยายแต้วว่าสะดวกมากๆเลยนะคะวิธีนี้สำหรับท่านไหนที่กำลังเดินทางอยู่ค่ะ